พี่เอ๋ตอนนี้เป็นยังไงบ้างมันเริ่มแบบ โอเคขึ้น โอเคมันที่ผ่านมาแต่ว่าชีวิตเราจัดสรร
ถ้าจิตใจในเรื่องคิดถึงพี่เมฆอะเนาะมันมันไม่มีดีขึ้นเลย เพราะว่าเราก็ยังคิดอยู่ตลอดเวลาว่าเขายังวนเวียนแบบอยู่ข้างๆเราอยู่ใกล้เราอะไรเงี้ย แต่คือสิ่งที่เราเปลี่ยนคือเปลี่ยนโฟกัสมากกว่า แบบพอเวลาจะทุกข์จะทุกข์ปุ๊บอะรีบงัดความรู้สึกตัวเองขึ้นมาก่อนว่าเฮ้ยมึงอย่านะมึงอย่านะอะไรเงี้ยคือเหมือนกับบอกให้ตัวเอง บอกข้างในอะเนาะว่าไม่ให้เศร้าเพราะเมื่อไหร่ที่เศร้าเนี่ยพลังลบมันจะเข้ามาในชีวิตงั้นพี่ก็จะบอกว่าแบบ เฮ้ยต้องทำได้ต้องสู้ได้เพื่อลูกเพื่อครอบครัวเพื่องานเพื่อธุรกิจที่เรากำลังจะทำอะไรเงี้ยเพื่อความก้าวหน้าอะไรเงี้ยก็คือจะแบบคิดในทางบวกแล้วก็หาทางมูอันไหนว่าดีอันไหนว่าใช่อันไหนว่าแบบทำแล้วจะรวยเนี่ยทำหมด
อย่างเมื่อกี้บอกว่าพี่เมฆยังวนเวียนอยู่อะไรที่มันทำให้มีความรู้สึกนั้นตลอดเวลาครับผม
ก็น้องเมิร์ดนั่นแหละชอบมาพูดคือพักหลังๆอ่ะเขาเขาเขาจะเข้ามากอดแล้วเขาบอกว่าไม่อยากให้หม่าม้าไปไหน
<laughs>
เออเมิร์ดรักหม่าม้าจังเลยป๊าป๊าบอกคิดถึงหม่าม้ามากแต่เจอหม่าม้าไม่ได้เออแล้วป๊าป๊าป๊าอยากให้หม่าม้าอยู่ด้วย
เออ เออ เออ
เออเสร็จแล้วพอแม่กับแม่พี่กับเออพ่อแม่พี่อ่ะพอได้ยินก็บอกเมิร์ดไม่เอานะอะไรอย่างเงี้ยเออแต่คือพี่เชื่อว่า พี่เมฆอ่ะแต่ไหนแต่ไรคุยกับพี่เสมอเลยว่าที่เลือกแต่งงานกับพี่เพราะเขามั่นใจว่าวันหนึ่งถ้าเขาจากไปก่อน พี่จะดูแลครอบครัวได้
เออ
ดังนั้นพี่ไม่เชื่อว่าเขาจะอยากเอาพี่ไปด้วยหรือเขาจะเอาคนในครอบครัวไปด้วยเพราะว่าพี่เมฆอ่ะ ไม่ใช่คนแบบนั้นแน่นอนอันนี้ล้านเปอร์เซ็นต์เพียงแต่เราก็แต่ในแต่ละช่วงของชีวิตมันก็มีคนดวงตกกับดวงไม่ตกเนอะ
เออ
เอ่อถ้าถามว่าคนดวงตกมันก็จะมีเอ่อช่วงเวลาที่อาจจะพลาดได้อะไรเงี้ยเราก็เลยพยายามหาจุดยืนให้เรามูได้ดีที่สุดอืมมูเหมือนกับให้ชีวิตเราก้าวหน้าด้วยให้การงานให้เงินโฟลว์แล้วตอนนี้สิ่งที่พี่ต้องโฟกัสที่สุดคือความรู้สึกของลูกชายกับลูกสาวที่แบบเขาเริ่ม เริ่มมีความรู้สึกว่า เขาต้องการความรักเขาต้องการเวลาเขาต้องการอะไรอย่างเงี้ยเราพี่เลยต้องเจียดบางทีแบบเอ่อจันทร์ถึงอาทิตย์อ่ะก่อนหน้านี้คือทำทุกวันเพื่อยอดหนี้ตอนแรกอ่ะที่เคลียร์ไปทั้งหมดจนเอ่องานที่เขาช่วยพี่เมฆมาเนอะคือเคลียร์หมดก็เหลืออีกสองล้านสี่ที่พี่บอก จนมาวันเนี้ยอีสี่แสนพี่พี่ไล่ออกรายการทำงานอ่ะพี่จ่ายหมดแล้ว
อืม
เหลืออีกสองล้านใช่แล้วนี่มันเพิ่งเดือนพฤษภาเนอะ
อ่า อ่า
พี่ก็คิดว่าเฮ้ยกูทำได้แหละต้องทำให้ได้แต่
ไม่น่าจะหนักเกินไป
ใช่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ยังโฟกัสลูกนะก็คือยังบอกกับลูกว่าเดี๋ยวมาจะหาเวลา หาเวลาเพื่อแบบอยู่กับลูกแล้วช่วงนี้น้องนาเนี่ยเขาเป็นคนที่ทักอะไรมัน แม่นเกิน
อ่ะยังไงบ้าง
ก็ทักว่าแบบลูกชายต้องต้องเปลี่ยนดวง
อ่า
เออพอพออาม่ากงคือพ่อแม่พี่อะเนาะได้ยินปุ๊บบอกพาไปเลยเขา support ให้ ก็เนี่ยไปวันเสาร์เนี้ยค่ะเสาร์ที่จะถึงเนี้ยจะไปฮ่องกง
เปลี่ยนยังไงบ้างครับผมที่
ไปเปลี่ยนดวงคือข้ามน้ำข้ามทะเลอะแล้วก็ไปไหว้เพราะบ้านพี่คนจีนเนาะก็ไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมอะไรอย่างนี้เออไปทำคือแม่พี่ก็ไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเปลี่ยนสถานที่ เหมือนว่าไปเอาพลังตรงนั้นมา
ใช่ไปรับพลังไปรับพลังด้วยแล้วก็ให้เขาได้แบบ
อ่า
ให้เขาได้แบบไปปลดปล่อยให้เขารู้สึกเหมือนว่าเฮ้ยต่อให้ไม่มีป๊าป๊านะหม่าม้าก็ยังดูแลยังแบบ
ไปรีแลกซ์
ทำทุกอย่างตามหน้าที่ที่ที่ลูกมีเหมือนคนอื่นได้ทำได้เหมือนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะอย่างตอนลูกชายที่เขาบอกว่าต้องไปเปลี่ยนดวงเขาแนะนำว่าถ้าเปลี่ยนแล้วมันจะดียังไงหรือทำไมต้องเปลี่ยน
น้องนาพูดอย่างเดียวเลยพี่ก็ไม่รู้อันนี้ต้องสัมภาษณ์น้องนานะ
อืม
เพราะว่านางแบบตอนแรกอะพี่เฉยๆนะพูดครั้งแรกพี่ก็ยังแบบเออเดี๋ยวรอก่อนรอหาตังค์อีกสักพักนึงก่อนอะไรเงี้ยเฮ้ยพอพูดบ่อยๆบ่อยๆทีๆขึ้นเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ
เอออ่ะ
อืม
เจ๊ไปเหอะเชื่อนาเชื่อนาไปเถอะอะไรเงี้ยเราก็แบบ
อืม อืม
แล้วคนที่ดูกับน้องนาเนี่ยเป็นร้อยเป็นโหจะพันแล้วมั้งที่เข้ามาแล้วทุกคนอะตามกลับมาหมดเลยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
อืม
ไม่เชื่อก็ไม่ลบหลู่วะ
อืม
เออไม่เสียหายอะไรอะไรเงี้ยเออถือว่าพาลูกไปเที่ยว
อ่ะแล้วถ้าเขาบอกว่า อ่ะแล้วเขาบอกว่าเปลี่ยนแล้วน้องจะเปลี่ยนเป็นยังไงบ้างหรือว่า
ดีขึ้นไปในทิศทางที่ดีเลยอะไรเงี้ยถ้าได้ถ้าได้เปลี่ยนน้องจะดีขึ้นทุกอย่างอะไรเงี้ย
ภายภายนอกเราตอนนี้ก็ดูเข้มแข็งจริงๆมันยังมีแอบแอบ
อืม
อย่าบอก
ร้องไห้
ภายในอ่อนแอมาก <laughs> ภายในอ่อนแอมากคืออย่างที่บอกไงพี่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงธรรมดาเลยอะ
อืม
ธรรมดาที่สูญเสียแล้วเรา เพียงแต่เรามีภาระแล้วพี่อะคือพี่กับพี่เมฆคุยกันมาตลอดเวลาว่าตัวก็เองก็อยากเป็นตัวอย่างเนอะว่าเป็นคนที่ แม้ตัวเองจะเจ็บปวดขนาดนี้ก็ไม่ท้อแท้เชื่อไหมว่ามีคน inbox ในเฟซพี่เมฆมาเพราะแบบขอบคุณที่พี่เมฆเป็นกำลังใจหนึ่งที่ทำให้แบบเขาสู้อะ
อืม
เพราะเขาพอเวลาเขาท้อเนี่ยหรือเขาไปป่วยที่เป็นโรคไข้พี่เมฆเขาจะย้อนกลับไปดูคลิปพี่เมฆ
อืม
ห้าปีที่ผ่านมาพี่เมฆใช้ชีวิตยังไงทำไมยังหัวเราะได้ทำไมคุณยังแบบมีความสุขกับการใช้ชีวิตได้มันเหมือนเป็นพลังบวกให้คนอื่นพอพี่ได้อ่านอะไล่อ่านอะน้ำตามาเลยนะแต่แต่มันเหมือนมีความสุขอะ
อืม
มันเหมือนสิ่งที่เขาทำอะมันไปถึงแฟนคลับแล้ว แล้ววันเนี้ย สิ่งที่พี่ต้องทำต่อคือว่าพี่ก็ต้องทำให้คนอื่นที่สูญเสียเหมือนกัน ให้เห็นว่าเฮ้ยมันสู้ได้ดีอย่าท้ออย่าอะไรนิดหน่อยก็ฆ่าตัวตายมันไม่ใช่ทางออกพี่เชื่อว่าถ้าเราแบบ ตั้งสติเนอะอาจใช้เวลาแหละการสูญเสียคือใครเสียสามีหรืออะไรก็ตามหรือหรือสามีที่เสียภรรยา ตั้งสติก่อนอพอตั้งสติได้แล้วอะหาจุดยึดพี่เองก็มีจุดยึดนะลูกเป็นจุดยึดพี่การทำงานแบบเป้าหมายในชีวิตเป็นจุดยึด มันก็ทำให้เราแบบสู้ต่อไปได้อะไรเงี้ย
ใน part ของลูกพี่เอ๋ไม่อยากให้ขาดแต่ใน part ของตัวเองอะบอกกับตัวเองยังไงล่ะให้กำลังใจตัวเองยังไงเพราะว่าในมุมหนึ่งที่ไม่ได้อยู่คนเดียวอะมันก็ต้องมีอารมณ์
แล้ว เออ
พี่อ่ะคือพี่พี่เหมือนคนปล่อยวางมั้งพี่ก็จะบอกเสมอว่าแบบชีวิตคนเราต่อให้คุณรวยล้นฟ้าตายไปบาทนึงก็เอาไปไม่ได้หรือแม้กระทั่งคุณจนติดดินน่ะแต่เวลาตายคุณก็มีสภาพเดียวกับคนร้อยล้านพันล้านเหมือนกัน
อืม
ดังนั้นวันนี้สิ่งที่ทำได้คือทำความดีไปเถอะสร้างพลังบวกให้คนอื่นอย่าไปคดโกงใครคือ มีชีวิตอยู่อย่าให้ใครเขาด่าน่ะ
อืม
มีชีวิตอยู่ให้ทำแต่สิ่งดีๆตายไปคนจะได้จดจำในเรื่องดีๆของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นพี่ก็จะแบบไม่ยึดตัวเองเป็นหลักเลยพอมันมีอะไรที่ยึดลูกเป็นหลักปุ๊บอะไอ้เรื่องคิดพวกนี้มันก็จะน้อยลงถามว่าบางทีมีนอยไหมมีมันก็เหมือนมนุษย์คนนึงอะเนอะมีแวบมีแวบแบบ แต่ไอ้แวบทุกครั้งที่มาพี่จะรีบทุกครั้งที่เวลาพี่รู้สึกดาวลงพี่จะรีบวิ่งไปหาน้องนา
เออ
น้องนาเปิดให้หน่อยอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
เปิดให้หน่อยพี่เจรู้สึกว่าแบบ
ไม่สบายใจ
เจ๊แป้วมากเลยวันนี้คือรู้สึกไงไม่รู้เปิดไพ่ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
มันมีดาวหรือคิดแบบไม่อยากอยู่แล้ว
ไม่คือคือไม่อยากอยู่แล้วแบบไม่เคยคิดฆ่าตัวตายคือชีวิตพี่คำฆ่าตัวตายห่างไกลมากแต่ถามว่า ถ้าแบบนอนแล้วไม่ตื่นมาไม่เสียใจเลย อย่างเดียวเลยถ้าทำอะไรให้ลูกพร้อมแล้วไม่เสียใจเลยแต่คือณวันนี้มันยังไม่พร้อมไง
อืม อืม
ทุกอย่างคือลูกยังยังไม่ได้สำเร็จเลยอ่ะยังต้องเรียนอยู่ยังอะไรอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยอืม
อย่างตอนเปิดไพ่แล้วเขาว่ายังไงบ้างกับดวงของเรา
เขาก็จะบอกเราว่าเฮ้ยเจ๊เจ๊ มีแนวโน้มซึมเศร้านะเจ๊ต้องอยู่สังคมและ
อืมอืม
เจ๊ต้องหากิจกรรมให้ลูกทำเจ๊ต้องอะไรเงี้ยคือมันเป็น guideline ไงพอมันเป็น guideline แล้วก็อ๋อแสดงว่าเราดิ่งเราก็ต้องหาหาแนวโน้มคือมันถึงได้มีจุดที่จะไปต่อได้ไงอืม
เออ แล้วมีถามทิศทางไหมว่าเราจะต้องทำยังไงให้ชีวิตกลับมาเรื่องหน้าที่การงานหรือว่าเรื่อง
ถาม
อะไรอย่างเงี้ยมันยัง
ก็มีถามนะเวลาจะทำงานกับใครก็จะมีถามน้องเขาว่าแบบเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออน้องก็จะบอกมาว่าเออเจต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เขาก็จะมีแนวทางบอกกับเราหมด
อืมและหนทางการมูของเราวางแผนไว้ยังไงบ้างพี่เอ๋มองยังไง
เออก็เนี่ยค่ะพี่ก็จะไล่มูไล่มูแต่ละศาสตร์ที่ว่าทำให้เออชีวิตการงานเราเปลี่ยนการเงินเราเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยอืม
มันเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเรา
ถูกต้องคือถามว่ามันมันเอ่องมงายไหมพี่เชื่อว่าศาสตร์ทุกศาสตร์ที่คนคนปักหลักมูอ่ะมันต้องมีอะไรดีถ้าไม่มีอะไรดีพี่ไม่เชื่อว่าใครก็จะแบบมากันเนาะเพียงแต่ไอ้คำว่ามูที่เนี้ยต้องไม่ต้องไม่เสียความเป็นตัวเองเช่นไม่ขายบ้านขายรถมามูอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่ะ ไม่งมงายไม่เออ
อ่าเอาเอาพอสมควรเนาะเหมือนพี่ก็พี่ก็พอสมควรมีงบเท่าไหร่ทำเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือมูกันแล้วต้องทำงานด้วย
ถูกต้อง
ไม่ใช่อยู่เฉยๆแล้วได้เงิน
ถ้ามีคนบอกว่าเอ้ยจะรวยพันล้านนะแต่นอนอยู่กับที่
อยู่บ้านเฉยๆไม่ออกจากบ้าน
ไม่นะพันล้านอาจจะได้เป็นแบงก์กงเต็ก
<laughs> พี่เอกย้อนกลับไปเมื่อกี้ที่บอกว่าลูกบอกว่าพ่อจะเอาไปอยู่ด้วยตอนนั้นเรารู้สึกไงกับคำนี้
พี่เอกว่า อืม
พ่อไม่คือเขาไม่ได้ใช้คำว่าเอาไปอยู่ด้วยป๊าป๊าอยากให้หม่าม้าอยู่ด้วย
อ๋อ
เอออยากให้หม่าม้าอยู่ด้วยแต่คืออยู่ด้วยกันไม่ได้
อืม อืม
อ่ะ
อยู่ด้วยกันไม่ได้เพราะว่าป๊าป๊าบอกป๊าป๊าไปสวรรค์ไปสวรรค์แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ถามเขานะแล้วมาไหมก็มาคือเหมือนกับเขาเห็นเป็นแวบแวบเห็นบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ
ตัวตัวเราเองเราฝันเห็นหรืออะไรบ้างไหมไม่เลย
ไม่เลยพี่อยากฝันมากเลยนะ
มีการบอกนะพอพอลูกมาพูดอย่างนี้เรามีการ
มีขอไหม
พูดพี่ก็พูดต่อหน้าลูกก็เลยนะว่าแบบ มาให้มาให้เจอบ้างก็ได้นะคือถ้ากลัวว่าแบบ ถ้ากลัวว่าเราจะคิดไม่ดีอะไรเงี้ยก็คือมาในฝันก็ได้อะไรเงี้ยมาให้เรารู้สึกว่าแบบพูดคุยอะอะไรเงี้ยอืม
อ่ะแล้วแล้วถามพี่นาไหมครับว่าทำไมอยู่ดีๆลูกถึง
เขาก็
สื่อสารได้
เออพี่น้องนาก็จะบอกว่าก็เขาก็ยังเป็นห่วงเขาก็ยังแบบเหมือนมามาไปไปแต่เขามีความสุข
อืม
มีความสุขในภพที่ดีอะไรอย่างเงี้ยอืม
ก็คือแวะมาดูแวะมาดูว่าความเป็นอยู่ครอบครัวเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ใช่ใช่เขาก็กลัวมั้งอืมเขา
พี่เอกขออนุญาตถามอีกเรื่องหนึ่งก่อนหน้านี้ที่หมอปลาย
อ่า
อืม <laughs> ค่ะ
อืมถึงแบบ
ยังไงบ้าง
ทั้งๆที่พี่เมฆเสียไปแล้วแต่ก็ยังมาพูดเหมือนเรื่องการขอขมาที่ไม่ถูกวิธี
พี่ว่าหมอปลายอาจจะอาจจะเอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะคิดไม่ครบไม่ครอบคลุม
อืม
กะก็อาจจะคิดไม่ใช่คิดไม่ดีหรอกอืมพี่ก็เชื่อว่าหมอไปก็ยังคิดดีเนาะก็ยังเป็นคนที่อยู่ในสายนี้ที่ยังดีอยู่เพียงแต่เออท่านก็อาจจะไม่ได้แบบคือไม่ได้มองไปถึงมุมมองของของลูกๆพี่อ่ะอ่าแต่สิ่งเดียวที่พี่ห่วงอ่ะพี่ไม่ได้ห่วงภาพลักษณ์หรืออะไรเลยนะพี่ห่วงความรู้สึกเด็ก
อืม อืม
เพราะว่ามาร์กกับแมมเป็นคนที่เปิดโซเชียลเยอะมากแล้วพี่ก็ไม่อยากให้เขาเกลียดใคร
อืม
พี่ก็มี inbox ไปหาหมอปลายเนอะว่าแบบพี่ขอเนอะ
อืม อืม
เออไม่ไม่พูดเรื่องพี่เมฆแล้วนะคะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือมันจบไปแล้วอะไม่ว่าอะไรก็ตามจะเกิดขึ้นจริงไม่จริงไม่รู้แหละแต่มันจบไปแล้ว
อืม
เออซึ่งพี่ก็ว่าหมอปลายก็น่าจะรับทราบ
อืม
ก็ไม่มีอะไรค่ะ
ก็หวังจากนี้จะไม่
หลังจากนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วอะ
อืมแต่ตัวเราเองเรา เราโอเคใช่ไหมพี่เอ๋แค่
พี่ไม่พี่ไม่โกรธนะเพราะพี่บอกแล้วว่าพี่ยึดหลักอโหสิกรรม
อืม
คือการที่เราอโหสิกรรมสิกรรมให้ใครน่ะนะบุญมันเกิดแก่ตัวเองนั้นนั้นอย่าไปโกรธใครเขาเลยค่ะ
อืม
ถ้าถ้าจบได้คือจบเถอะเพราะว่ามันยังมีอะไรต้องทำอีกเยอะแยะมากมายเลยอะไรเงี้ยแม้กระทั่งหมอปลายเองพี่ก็เชื่อว่าเขามีอะไรที่ต้องทำอีกเยอะแยะมากมากมายเลยคือคนอยู่ในสายเนี้ยต้องทำความดีอ่ะเออทำความดีสะสมความดีไปและช่วยเหลือผู้อื่น
อืม อืม อืม
อันนี้คือศาสตร์ที่คนอยู่ตรงเนี้ยต้องทำ
แล้วอย่างใน part ของลูกเราให้เขาเสพสื่อยังไงบ้างครับผมกับสิ่งที่มัน
อืม
บางทีเราห้ามไม่ได้เนอะสมัยเนี้ยเอาจริงๆพี่ถูกต้องคือพี่ก็ไม่มีหน้าไปบอกใครว่าสอนลูกแบบไหนเพราะเราไม่รู้เลยว่าอันไหนสอนถูกอันไหนสอนผิดแต่สิ่งที่เรารู้ก็คือว่าเราสอนแค่ลูกเราอ่ะเป็นคนดีไม่เอาเปรียบคนอื่นและให้ซื่อสัตย์นั่นคือสิ่งที่เราสอนกันมาเสมอตั้งแต่ตอนที่เมฆยังอยู่จนจากไปอ่ะแล้วก็พยายามสอนไม่ให้เขาเกลียดใครเพราะพี่จะบอกเสมอว่าอโหสิกรรมให้ทุกคนเลยลูกอย่าไปแบบอย่าไปยึดเกลียดเครียดแค้นมันไม่เกิดประโยชน์มันจะทำให้เรามีพลังลบแล้วต่อไปเราจะเติบโตยากอะไรอย่างเงี้ย
เขาอยู่ในมือเขา
มันมีที่เขาเลื่อนโซเชียลแล้วมาถามเราอะไร
อืม มีเขามาถามแล้วเรามีคำตอบ
มีมีร้องไห้มีร้องไห้เลื่อนโซเชียลเราร้องไห้แล้วก็จะบอกมาม่าขอกอดหน่อย มาคิดถึงป๊าป๊าบอกรู้มาม่าก็คิดถึงแต่ แต่คิดถึงแล้วมันทำอะไรไม่ได้ไงมันมันเขาเขาก็เริ่มรู้นะ
อืม
หลังๆเขาร้องไห้น้อยลงแต่ว่าเขาก็จะพูดบ่อยว่าเขาคิดถึง
อืม อืม
ก็บอกไม่เป็นไรก็ พี่ก็จะบอกเขาเสมอว่าป๊าก็อยู่ในตัวลูกก็แหละ
อืม
เพราะว่าครึ่งหนึ่งของลูกเป็นมาม่ากับป๊าป๊านะเลือดในตัวของลูกเนี่ยก็คือเลือดป๊าป๊า
อืม
ดังนั้นน่ะ เอ่อลูกคิดถึงน่ะดีแล้วนั่นหมายความว่าความกตัญญูในตัวลูกมันยังมีอยู่
อืมตอนนี้พี่เอ๋มีธุรกิจอะไรบ้างที่ที่ต้องทำ
อืม
ที่ต้อง
ที่
ก็มีมีขายอาหารเสริมนะคะที่เป็นเอ่อคอลลาเจนของพี่เมฆเนี่ยไม่แฟนคลับจะเข้าใจว่าเลิกขายแล้วไม่ใช่นะ
อ๋ออ๋อ
อ่า
ยังขายอยู่เพียงแต่ช่วงนี้มันอาจจะนิ่งๆเพราะว่าเรายังต้องปรับ Facebook ทำอะไรอย่างเงี้ยอีกเยอะ
อ่า
แต่เดี๋ยวจะเริ่มกลับมาไลฟ์สด
อ่า
ในในเอ่อ TikTok ของพี่เมฆยังใช้อยู่แต่อาจจะแบบไม่เดินบัญชีในนั้น
อ่า
กับเอ่อเอ่อ Shopee ก็ยังมีอยู่แล้วก็เอ่อผลิตการขายอาหารเสริมเนี่ยก็ยังผลิตอยู่โรงงานก็ยังทำ
อ่า
ปลายเดือนนี้วันที่ยี่สิบเก้าค่ะจะเปิดโรงงานผลิตอืมที่แบบเออเป็นโรงงานผลิตเพื่อที่จะแบบรองรับแบรนด์ที่เราจะส่งออกนอกแล้วก็ขายภายในประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมพี่เอ๋ดีใจไหมกับหลายคนที่ก็ยัง support ของเรา support เรา
ดีใจนะเราเรารู้สึกว่าเราไม่คาดคิดมากกว่าเพราะว่า เราเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งอ่ะเออที่แต่งกับนักแสดงเนอะแล้วเราไม่เคยรู้เลยว่าเขามีชื่อเสียงแค่ไหนหมายถึงว่าคนรักแค่ไหนเพราะว่าสมัยก่อนโซเชียลไม่ได้แรงเหมือนสมัยนี้เนอะ พอวันเนี้ยเขาจากไปแล้วเดือนจะจะเดือนเดือนกว่าแล้ว ก็ยัง มีหลายๆคนที่ยังแบบเมตตาอยู่หลายๆคนที่ยังเป็นห่วงแล้วก็มีหวังดีเจตนาดีกับครอบครัวเราเสมอจนบางทีเราตื้นตันอ่ะอืมก็อยากขอบคุณขอบคุณทุกๆคนขอบคุณทุกๆทุกๆกำลังที่แบบ support เราอยู่นะวันนี้เออก็ยังขอบคุณนะคะขอบคุณเสมอเลยแหละแล้วพี่ก็สอนลูกด้วยนะว่า ให้รู้จักกตัญญูอ่ะใครดีกับเราต่อไปในอนาคตอันไหนที่ตอบแทนได้อ่ะไม่ได้หนักหนาไม่ได้เบียดเบียดชีวิตตัวเองก็ทำเถอะอะไรเงี้ยอืม
โอเค
คุณครับพี่เอกอะ